บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัด มหาชน หรือ NT เตรียมความพร้อมการให้บริการทีวีทรานสมิชชั่น ทดสอบระบบรับสัญญาณถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีสถานีดาวเทียมนนทบุรี เป็นสถานีหลักในการรับสัญญาณถ่ายทอดสดที่ส่งตรงมาจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เพื่อทำการส่งต่อรายการข่าว และรายการถ่ายทอดสดของกีฬา ไปยังผู้รับชมชาวไทยทั่วประเทศได้ร่วมเชียร์ทัพนักกีฬาไทยได้อย่างใกล้ชิดติดขอบสนาม
บริษัท โทรคมนาคมแห่งชาติหรือ NT ได้รับความไว้วางใจจาก ทีวีรวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ให้บริการทีวีทรานสมิชชั่นรับสัญญาณการถ่ายทอดสด การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบ จากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยมีสถานีดาวเทียมนนทบุรีเป็นผู้รับสัญญาณการถ่ายทอดสด ผ่านดาวเทียมเอเชียแซท ห้า โดยรับสัญญาณจาก สี่ ช่องสัญญาณดาวเทียม ซึ่งประกอบไปด้วยโปรแกรมโทรทัศน์จำนวน สิบสาม ช่อง แล้วทำการเชื่อมโยงสัญญาณถ่ายทอดสด ไปยังศูนย์ถ่ายทอดหน้าสำนักงานกสทช.โดยวันนี้สถานีดาวเทียมนนทบุรีได้ทำการทดสอบระบบรับสัญญาณการถ่ายทอดผ่านดาวเทียม ซึ่งผลการทดสอบระบบวันนี้ สามารถรับสัญญาณได้ครบทั้ง สิบสาม ช่องรายการ ทำให้มีความพร้อมในการให้บริการ โดยจะเริ่มทำการถ่ายทอดสัญญาณการแข่งขันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ